อ่านสะกดคำ สระอ มี ย สะกด ก อ ย กอย ข อ ย ขอย ค อ ย คอย ง อ ย งอย จ อ ย จอย ฉ อ ย ฉอย ช อ ย ชอย ซ อ ย ซอย ด อ ย ดอย ต อ ย ตอย ถ อ ย ถอย ท อ ย ทอย น อ ย นอย บ อ ย บอย ป อ ย ปอย ผ อ ย ผอย ฝ อ ย ฝอย พ อ ย พอย ฟ อ ย ฟอย ม อ ย มอย ย อ ย ยอย ร อ ย รอย ล อ ย ลอย ว อ ย วอย ส อ ย สอย ห อ ย หอย อ อย ออย